วันนี้เราจะมา จิ้มสไลม์ให้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวต้อง ถ่ายไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าต้องขึ้นมหนึ่งแล้วก็ต้องเรียนหนักขึ้นนะคะ ก็เลยขอมาถ่ายคลิปไว้ก่อนนะคะ ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ใช้มือถือเนาะ ไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ ไม่มีที่ตั้ง ถ้าใครอยากให้สอนทำสไลม์ก็บอกได้นะคะ จะได้มาสอนเนาะ ต้องรีบๆบอกนะคะ ไม่งั้นคือ เดี๋ยว เราต้องเรียนซัมเมอร์หนักนะคะ คนอื่นเขาเลิกเรียนซัมเมอร์กันแล้วใช่ไหม แต่เรา ต้องเพิ่งเรียนนะคะ เพราะว่าเมื่อจบพอจบป หก ก็ต้องย้ายโรงเรียนนะคะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาแล้ว แล้วที่ไม่ได้เจอกันหลายวันนี่ไปทำอะไรมา คือก็ สมัครที่เรียนนะคะ แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่เออเยอะแยะมากมายค่ะ ก็วันนี้เห็นสถานที่แปลกไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ คือนี่ไม่ใช่ที่บ้านน้องนะคะ อันนี้เป็นบ้าน บ้านเรานะคะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปบ้านน้องแล้วนะคะ ก็แบบ ถ้าใคร คือมันก็ไม่ได้ไปบ้าน เดี๋ยวจะไม่ได้ไปบ้านมีเรียแล้ว เพราะว่า ไม่มีเวลานะคะ ต้องเรียนให้ได้เกรดสามเกรดสามนะคะ ห้ามตก ก็ วุ่นวายมาก อยากให้สอนทำสไลม์ก็รีบๆบอกกันนะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลานะคะ ก็เดี๋ยวจะไม่ได้ไปบ้านมีเรียจริงๆนะคะ ก็ แบบ คือถ้าเราไปได้ ถ้าเราไปบ้านมีเรียใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ ก็แบบจะไม่มีเวลาได้อ่านหนังสือหนังหาเลยนะคะ ก็เลยแบบ จะไม่ได้ไปแล้วเนาะ ก็ถ้าใครแบบ เสียใจที่ไม่ได้ ไม่ได้เจอตัวแสบมีเรียนค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ถ้าใครดีใจก็ต้อง <laughs> ถ้าบางคนอาจจะดีใจก็ได้มั้ง ไม่รู้สิ บางคนอาจจะดีใจที่ไม่ได้เจอมีเรียนมั้ง ไม่รู้ค่ะ โอเค ลำบากจัง แป๊บนะ เดี๋ยวค่อยดีหน่อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย